งแถม บี วัน มูลค่า สิบสาม ล้านบาท ซื้อ ห้าสิบ ลัง แถม บี วัน มูลค่า ยี่สิบสอง ล้านบาท แถมงบโฆษณาทีวี วิทยุชุมชน เพื่อส่งเสริมการขายอีกเพียบ สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ เก้า สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด กฎหมายขายตรงส่อโมฆะ ตุลาการชี้มาตรา ห้าสิบสี่ ขัดรัฐธรรมนูญ ประกันวินาศภัย น้ำลดตอผุด พิษขาดทุน ซี อี โอ หนีกระเจิง ผ่ายุทธวิธีรบเครือข่ายตลาดแบบดึงดูด ชี้ตลาดออฟไลน์เริ่มสิ้นซากสู่ยุคออนไลน์เฟื่อง สคบดันขายตรง ล็อตแรก ยี่สิบเก้า บริษัท รับมอบตราสัญลักษณ์คุ้มครองผู้บริโภค สิงห์เดินหน้าชนกระทิงแดง ดันซันโวปะทะสปอนเซอร์ ลอรีอัลโวครองแชมป์สกินแคร์ ลุยจัดทัพไล่บี้ผู้นำขึ้นแท่นเบอร์หนึ่ง
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์วางแผงแล้ววันนี้ ห้ามพลาดนะคะ
เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ย อินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ เอส เค เก้าเก้าเก้า ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า หก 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 ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า หก หก เจ็ด เจ็ด
ครับอยู่กันต่อในช่วงที่สองของรายการนะครับคุณผู้ชมครับในช่วงนี้เรามาดูกันที่ผลิตภัณฑ์อีกหนึ่งตัวนะครับนั่นก็คือคอลลาเจนนั่นเองนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็เป็นสินค้าที่กำลังมาแรงเลยทีเดียวนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าความเป็นมาของคอลลาเจนนี้นะครับมีความเป็นมาอย่างไรนะครับและตอนนี้มีกี่บริษัทที่มีผลิตภัณฑ์คอลลาเจนขายบ้างในท้องตลาดนะตอนนี้ครับพี่วิษณุครับ
ครับถ้าจะนับในท้องตลาดนี่ก็นับไม่ถ้วนนะครับคอลลาเจนถ้าไปดูในเว็บไซต์หรือในสินการโฆษณาผ่านทางสื่อออนไลน์ทั้งหลายนี่เยอะแยะไปหมดนะครับมีจริงบ้างไม่จริงบ้างหรืออาจจะของแท้ของปลอมเต็มไปหมดเหมือนกันนะครับแต่ว่ารากฐานจริงๆของคอลลาเจนเนี่ยมันจะเริ่มเกิดขึ้นมานี่ก็ก็มีช่วงระยะเวลาหนึ่งฝากคนที่จะเข้าใจคำว่าคอลลาเจนคืออะไรโดยเฉพาะบรรดาสุภาพสตรีทั้งหลายนะครับที่
ครับ
ใส่ใจในเรื่องสุขภาพผิวสุขภาพเรื่องของภายในอะไรต่างๆนะครับก็เริ่มที่จะคุ้นหูคุ้นตากันมากขึ้นโดยเฉพาะล่าสุดนี้นะครับถ้าเอ่ยถึงคอลลาเจนก็แทบจะไม่มีใครไม่รู้จักนะครับ เพียงแต่ว่าที่มาของคอลลาเจนเริ่มที่จะเข้ามาสู่ตลาดนะครับผู้บริโภคจริงๆเนี่ยเขาก็ว่ามาส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นส่วน เป็นผลมาจากทางกลุ่มผู้ประกอบการขายตรงนี่แหละครับก็คือบริษัทกิฟฟารีนสกายไลน์ยูนิตี้นะครับซึ่งเขาก็มองว่าเป็นค่ายแรกที่ปลุกกระแสคอลลาเจนให้ให้ ฟื้นฟูขึ้นมาให้เฟื่องฟูขึ้นมานะครับก็คือเริ่มตั้งแต่ปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับด้วยมีการออก นวัตกรรมใหม่ออกมาซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่ากิฟฟารีนนะครับอะบาโลนคอลลาเจนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทุกคนได้เคยทดลองใช้ได้สัมผัสเมื่อเริ่มเห็นผลแล้วนะครับตลาดมันก็โตนะครับพอเริ่มโตมันก็เริ่มมีคู่แข่งพอมีคู่แข่งมากมันก็จะเจอสินค้าที่หลากหลายอย่างที่เห็นปัจจุบันนี้นะครับทีนี้ตัวกิฟฟารีนอะบาโลนเนี่ยนะครับในช่วงปีแรกของกิฟฟารีนนะครับเขาก็ว่ากันว่ามันขายดีนะครับถล่มทลายเหมือนกันนะครับขึ้นไปถึงห้าล้านขวดนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นตัวเลขที่เห็นได้ชัดว่าการตอบสนองกับผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพผิวรวมทั้งการรักษาในเรื่องของรอยเหี่ยวย่นต่างๆนะครับมันจะช่วยเรื่องของ การตอบสนองได้เร็วนะครับเพราะฉะนั้น ในปีแรกขึ้นไปถึงห้าล้านขวดมันก็เกิดทำให้กลุ่มผู้ผลิตอื่นๆก็เริ่มทยอยทยอยไล่เรียงกันตามมานะครับยกตัวอย่างอย่างกรณีของคังเซนเคนโกนะครับเขาก็ออกคังเซนเฟล็กซิเฟล็กซี่คอลลาเจนนะครับซึ่งเป็น แนวแนวแบบผสมผสานนะครับคือเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มที่มีคอลลาเจนแต่ว่ารสชาติอร่อยนะครับมีความอร่อยเข้ามาปนด้วยอันนี้ก็เลยทำให้ผู้บริโภคเริ่มรู้สึกว่าเออมันไม่ได้กินยากเย็นอะไรคอลลาเจนเพราะฉะนั้นมันก็เป็นดื่มมันก็ดื่มน้ำผลไม้ประมาณอย่างนั้นนะครับทีนี้คอลลาเจนเนี่ยมัน
ครับ
คุณลักษณะของมันจริงๆนะครับมันก็เป็นโปรตีนประเภทหนึ่งนะครับที่อยู่ในร่างกายมนุษย์นะครับเป็นคือมนุษย์จะมีคอลลาเจนนะครับที่เป็นส่วนส่วนประกอบเนี่ยมากถึงหนึ่งในสามของร่างกายนะครับซึ่งผิวที่เหี่ยวย่นนะครับไม่เต่งตึงเหมือนครั้งวัยสาวเหมือนเดิม นะครับบริเวณใต้คางเขาเรียกเริ่มหย่อนยานเขาเรียก ตรงใต้คางของเราเวลาอายุมากๆเนี่ยมันจะหย่อนคล้อยลงมาเห็นชัดนะครับมันจะมีเนาะคล้ายๆอะไรหลายๆชั้นนะนะ
ครับ
ผมเรียกไม่ถูกนะครับ
<laughs> ครับ
ก็เอาเป็นพอเข้าใจกันตรงนี้นะครับแต่ว่า คอลลาเจนมันมีส่วนประกอบสำคัญเป็นอยู่ในร่างกายหนึ่งในสามเพราะฉะนั้นถ้ามันหดหายลงไปนะครับมันก็จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยเริ่มแก่แก่ก่อนวัยบ้างหรือแก่ก่อนวัยอันสมควรอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนที่เป็นสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีนะครับบางท่านก็ยังอยากรักษาความหนุ่มความสาวเอาไว้นะครับก็จะต้องไปเสาะแสวงหานะครับตัวยาดีๆอะไรต่างๆเข้ามาสนับสนุนนะครับเพราะฉะนั้นจุดหนึ่งที่ตลาดนะครับเข้ามาเปิด สู่ตรงนี้นะครับเข้ามาสู่ความต้องการของผู้บริโภคตัวนี้ก็คือเห็นได้ชัดว่าสอดคล้องกับความต้องการของคนหลายๆกลุ่มนะครับมันก็เลยทำให้คอลลาเจนนะครับเติบโตในอัตราที่สูงนะครับเพราะฉะนั้นคอลลาเจนนะครับที่อยู่มันจะอยู่ใต้ผิวหนังในชั้นเขาเรียกว่า dermal นะครับซึ่งถ้าหากสูญเสียไปมาก ผิวชั้น dermal นั้นจะมีคอลลาเจนสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งคอลลาเจนมีหน้าที่สำคัญก็คือ รักษาความตึงกระชับชุ่มชื้นภายใต้ผิวหนังนะครับซึ่งหากคอลลาเจนหรือคอลลาเจนไม่เพียงพอนะครับก็ทำให้ผิวหนังด้านด้านบนนะครับหรือที่ภาษาอังกฤษก็เรียกว่า epidermis นะครับและชั้นเคราตินนะครับแตกแห้งหย่อนยานนะครับซึ่งนั่นก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมคนเราถึงต้องมีคอลลาเจนนะครับเพราะอายุยิ่งมากเท่าไหร่คอลลาเจนก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับทีนี้คอลลาเจนเนี่ยเขาก็มองว่ามันไม่ได้ช่วยเรื่องการ
ครับ
เรียกความตึงขึ้นมานะครับรักษาความ เต่งตึงของร่างกายผิวหนังนะครับเอาไว้มันยังช่วยในเรื่องของผิวพรรณนะครับซึ่งบางคนที่ผิวหยาบกร้านผิวที่ดูขำ หมองคล้ำ
ครับ
ก็อาจจะทำให้มีสว่างมีออร่า
ผิวเอ่อนวลออมีออร่า
ที่เขาเรียกออร่ามีอะไรต่างๆนะครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่
ครับ
กระแสของคอลลาเจนเริ่มเข้ามาตีตลาดในไม่ว่าจะเป็นในตลาดขายตรงก็ดีหรือในตลาดที่เป็นตลาด single market ต่างๆนะครับก็ได้รับการตอบรับจาก ทางสุภาพสตรีเป็นอย่างมากนะครับเพราะฉะนั้นวิวัฒนาการของคอลลาเจนมันก็แทรกซึมแทรกซึมไปเรื่อยๆจากเริ่มต้นจากเป็นคอลลาเจนที่เป็นสูตรน้ำก็เริ่มมาเป็น ที่เป็นแคปซูลบ้างนะครับอย่างที่เห็นข้างหน้านี่อย่างของ บี วัน นะครับ
ครับ
มีสารที่เขาเรียกว่าเบต้ากลูแคน แล้วก็แอลกลูตาไทโอนตรงนี้
ก็มีคุณลักษณะคล้ายๆกับคอลลาเจน
ก็เป็นเขาว่าเป็นแหล่งกำเนิดของคอลลาเจนเพราะฉะนั้นในสารพวกนี้นะครับมันจะเป็นสารตัวนำที่ทุกๆ
เหมือนกันใช่ไหมครับตรงนี้
product หลายๆหลายๆผลิตภัณฑ์นะครับมักจะเอามาเป็นการโฆษณาเพื่อสื่อให้ทุกคนเห็นว่าตรงนี้คือเป้าหมายต้องการที่จะเข้าไปลดปัญหานะครับของสุภาพสตรีหรือสุภาพบุรุษก็แล้วแต่แต่ส่วนมากจะโฟกัสไปที่สุภาพสตรีซะมากกว่านะครับเพราะว่าผู้ผู้หญิงจะแก่ง่ายกว่าเราผู้ชายจะแก่ช้ากว่านะครับเพราะฉะนั้นอายุเวยเลยวัยทองไปแล้วเนี่ยทุกคนจะเริ่มหันมาดูตัวเองและส่องกระจกดูแล้วถ้าผิวหนังเริ่ม
ครับ
หยิบไปแล้วนี่เริ่มหนึบหนับหนึบหนับไปหมดอันนี้ก็เริ่มจะหงุดหงิดแล้วและบางที บางทีภายในของสุภาพสตรีมันก็จะเริ่มแปรปรวนเนื่องจากฮอร์โมนเริ่มลดลงเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นคนที่สูงวัยนะครับพ้นวัยทองไปแล้วหนึ่งฮอร์โมนลดลงนะครับฮอร์โมนเพศหญิงลดลงสองก็คือเรื่องของคอลลาเจนในร่างกายที่มีอยู่หนึ่งในสามก็ลดลงไปเพราะฉะนั้นจะเติมเต็มยังไงนะครับเพื่อที่จะรักษาความเป็นสาวนะครับหรือผิวพรรณหน้าตาอะไรต่างๆให้ดูเปล่งปลั่งเห็นแล้วน่ามองอะไรต่างๆอย่างนี้นะครับก็คงจะต้องเข้าไปพึ่งผลิตภัณฑ์ตรงนี้นะครับทีนี้ก็มาดูในช่วงต่อไปก็คือว่าหลังจากนั้นแล้วนะครับมาเข้าปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับก็จะมีอีกหลายแบรนด์หลายยี่ห้อนะครับเริ่ม เอาผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนประกอบของคอลลาเจนเข้าสู่ตลาดมากมายนะครับโดยเฉพาะในส่วนของ แม้กระทั่งบริษัทขายตรงค่ายอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น กิฟฟารีนนะครับแอมเวย์หรือจะมีของนีโอไลท์หรือจะเป็น
จอยแอนคอย
จอยแอนคอยนะครับทุกค่ายมีหมดเอาง่ายๆสรุปก็คือทุกค่ายจะไม่มีใครไม่มีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับคอลลาเจนนี่แทบจะไม่มีเลย
เพราะว่าจริงๆแล้วตรงนี้ผมมองว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายง่าย และก็ตรงตามกลุ่มเป้าหมายคือคุณผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยแน่นอนแล้วครับว่าจะต้องรักสวยรักงาม
ครับ
แล้วก็ต้องหาซื้อมากินอย่างแน่นอน
อ่า
และนี่คือกลุ่มเป้าหมายเยอะด้วยนั่นเองนะครับ
ครับ คือคือในในสุภาพสตรีถ้ามีกำลังซื้อที่สูงพอนะครับก็คงไม่มีใครปฏิเสธที่จะต้องหาคอลลาเจนมาเสริมร่างกายนะครับเพื่อรักษาสมดุลของตัวเองเพื่อไม่ให้
ครับ
ดูกว่าแก่ก่อนวัยนะครับเพราะว่า
ครับ
ตอนนี้คือสังคมเรามันจำเป็นจะต้องใช้หน้าตานะครับในการเข้าไปพบปะลูกค้าก็ดีหรือจะไปติดต่องานอะไรต่างๆนะครับบางทีความมั่นใจนะครับที่มาจากภายในแล้วก็ภายนอกก็เป็นส่วนสำคัญในการที่จะไปประกอบภารกิจการงานต่างๆนะครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนเข้ามาเสริมเติมเต็มความมั่นใจให้กับสุภาพสตรีนะครับ ตรงนี้ก็ ก็คงจะมีในส่วนแค่นี้นะครับส่วนอื่นๆนะครับก็จะคงเป็นเรื่องผลิตภัณฑ์ที่จะมาว่ากันในเทปต่อไปแล้วกันว่า
ครับ
หลังจากที่สูตรที่มีการพัฒนาขึ้นมาจากสูตรน้ำนะครับเป็นคอลลาเจนนะครับแล้วก็ปรับปรุงมาจนกระทั่ง
มาเป็นแคปซูลเพื่อที่จะให้บริโภคง่ายยิ่งขึ้นสามารถที่จะพกพาไปไหนมาไหนได้สะดวกได้นั่นเองนะครับ
อ่าเป็นแคปซูล ครับ
และนอกจากนี้นะครับคอลลาเจนเองเนี่ยก็ไม่เพียงแค่มีคอลลาเจนอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ยังมีส่วนผสมของตัวอื่นๆที่เข้ามาบำรุงร่างกายดูแลสุขภาพภายในด้วย
คือคือตอนนี้มันจะมี มันจะวัดกันด้วยหลายๆส่วนนะครับคอลลาเจนอย่างอย่างที่เห็นในโฆษณากันเยอะๆแยะๆนะครับก็จะมีโฆษณาแบบคอลลาเจน
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มีวัดกันที่เปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ใครเข้มข้นกว่าก็ต้องพิจารณาดูนะครับว่าทานมากเกินไปมันจะ
ครับ
มีผลดีกับร่างกาย
มีอันตรายต่อร่างกายหรือเปล่า
เออ หรือถ้าทานในพอเหมาะพอควรเพราะฉะนั้นมันจะต้องอาศัยหลักในการดูในเรื่องของเอ่อในแนวของการพิจารณาเรื่องการดื่มพวกผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพเนี่ยมันจะต้องคือตามหลักเนี่ยเขาจะไม่ให้กินแบบเยอะมากเกินไปคือการดูแลสุขภาพที่ดีเนี่ยต้องใช้สมุนไพรหรือผลิตภัณฑ์ที่บำบัดร่างกายเนี่ยแบบค่อยเป็นค่อยไป
ครับ ให้มัน ให้มันพอดีกับร่างกายด้วย
ร่างกายถึงจะปรับได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไปกินทีแบบ
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างนั้นนะครับก็ต้องฝากเอาไว้สำหรับคุณผู้ชมนะครับก็ต้องปรึกษาแพทย์ดูสักหน่อยนะครับเพื่อความปลอดภัยในชีวิตของท่านเองครับ
ครับ ครับเอาละครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับ ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ บี วัน เรื่องภายในไม่ต้องพูดถึงเป๊ะอยู่แล้วเหล่าดาราและพริตตี้นิยมใช้กันมาก เพราะว่ามีส่วนผสมของเบต้ากลูแคนและแอลกลูตาไทโอน ช่วยบำรุงผิวพรรณให้ขาวสดใสดูดี และก็มีออร่าหาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนั่นเองนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้ผมพร้อมทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ